สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิทธินี้ครับเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะครับซึ่งมันเป็นสิทธิ์เดียวกันนะครับที่จะถ่ายโอนจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าไปรายใหม่นะครับเป็นสิทธิ์ที่พึงจะได้รับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลเรื่องนี้กันนะครับสำหรับในวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับจะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่านะครับซึ่งในเดือนมีนาคมก็โอนเป็นครั้งสุดท้ายและก็สิทธินี้นะครับจะสิ้นสุดจบลงในเดือนมีนาคม 2566 เรียกได้ว่าบัตรคนจนรายเก่าสิทธินี้จะหมดอายุลงนะครับแล้วก็นำไปสู่การเปิดใช้สิทธิบัตรคนจนรายใหม่นั่นเองนะครับสำหรับสิทธินี้นะครับกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับทั้ง บัตรคนจนรายเก่าแล้วก็สิทธิ์ของบัตรคนจนรายใหม่ด้วยนะครับทีนี้นะครับสำหรับบัตรคนจนรายเก่าที่จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถที่จะถอนเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้จำนวน200 บาทในวันที่ 22 มีนาคม 2566 นั้นนะครับก็คือสิทธิ์ของผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่านั่นเองครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ จะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าในวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับ ซึ่งโอนเข้า 200 สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับตามที่เคยได้รับที่นี้นะครับจำไว้ว่า สำหรับสิทธินี้นะครับในเดือนมีนาคมแล้วก็เป็นสิทธิสุดท้ายแล้วของบัตรคนจนรายเก่าเนี่ยนะครับก็จะหมดลงแล้วแล้วผู้พิการนะครับที่ เป็นผู้พิการถือบัตรคนจนรายเก่าจะได้ วันที่ 22 มีนาคม 66 เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทีนี้นะครับมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันนะครับหลายท่านนะครับจะ ยังงงนะครับสำหรับเรื่องนี้แอดมินขอเคลียร์ดังนี้นะครับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับที่มีบัตรคนจนเก่าอยู่ตอนนี้นะครับท่านจะได้รับการโอนเงินในครั้งสุดท้ายรอบสุดท้ายของบัตรคนจนรายเก่าคือวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับซึ่งเขาจะโอนให้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับสิทธิ์ของผู้พิการที่มีบัตรคนจนรายเก่านั่นเอง ทีนี้นะครับแยกออกไป2ประเด็นนะครับถ้าเกิดว่าผู้พิการนะครับ ที่ทำบัตรคนจนรายใหม่แล้วท่านผ่านได้รับบัตรคนจนรายใหม่ท่านก็จะสามารถใช้สิทธินี้หรือว่าได้รับสิทธินี้ได้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ผ่านหรือไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่สิทธินี้ก็จะหมดไปนะครับไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับก็คือไม่ได้แล้วนะครับท่านก็จะได้รับในส่วนของเบี้ยความพิการปกตินะครับแต่ว่าท่านไม่มีบัตรคนจนแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้ให้สิทธินี้โอนสิทธินี้ให้แล้วชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่จะได้สิทธินี้ต่อไปนะครับใน สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ก็จะต้องเป็นผู้พิการนะครับที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าก็จริงแต่ว่าต้องได้สิทธิ์ใหม่เหมือนกันถึงจะได้รับนะครับคนพิการที่ไม่มีบัตรคนจนเลยนะครับ แต่ได้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่เนี่ยนะครับก็คือได้สิทธิ์นี้ด้วยปกตินะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดการโอนเงินในสิทธิ์ของผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเองครับทีนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ใหม่เนี่ยนะครับสิทธิ์ใหม่ เขากำหนดเอาไว้นะครับให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแบบสมาร์ทการ์ดแทน นะครับบัตรคนจนรายเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบัตรคนจนรายเก่าน่าจะต้องมีการส่งคืนคลังนะครับและ ในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรคนจนรายใหม่นะครับที่ได้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่เนี่ยนะครับ การรับเงิน ในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรคนจน จะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับผูกพร้อมเพย์แล้วก็รอทางรัฐโอนเงินให้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเข้าบัญชีแล้วก็เอาบัตร ATM ของเราไปถอนเงินสดอะไรได้ปกติจะไม่สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนกด ATM รับเงินนะครับแต่ถ้าเป็นบัตรคนจนเก่าเนี่ยนะครับมันกดได้ที่ตู้กรุงไทย แต่บัตรประจำตัวประชาชนที่เขาให้ใช้แทนบัตรคนจนรายใหม่เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับเราต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนในการรับเงินสดนั่นเองนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนสิทธินี้เติมเงินให้ทุกวันที่ 22 ของทุกเดือนจำนวน 200 บาทถอนเป็นเงินสดได้นั่นเองชัดเจนเคลียร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านจะได้เข้าใจส่วนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะครับตอนนี้นะครับก็มีหลายรายการนะครับยังคล้ายๆกับ บัตรคนจนเดิมนะครับซึ่ง ก็จะมีทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดแก๊สหุงต้ม ค่ารถโดยสารสาธารณะ ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ผู้พิการที่มีบัตรคนจนรายใหม่นะครับรวมถึงสิทธิ์ในอนาคตนะครับเรียกได้ว่า ก็จะมีสิทธิ์แบบเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะครับมาเพิ่มเติมนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับก็ติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันต่อไปสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับ